สวัสดีครับ เรายังอยู่ที่ 168 Snooker Club ครับ by ต่ายพิจิตรวันนี้เรามานอกสถานที่เป็นนักกีฬาที่เราต้องตามต่อครับสำหรับแอมร้อยคูอ่ะเชิญครับอาจารย์ต่ายเรื่องราวก็สนุก
ครับก็ปีที่แล้วเนาะน้องแอมเนี่ยได้พบกับอาจารย์หลังละ
ครับ
ที่ TBC
ใช่
เนาะตกลงว่าจะเริ่มสอนแล้วตอนนั้นเนาะแล้วก็
อืม
ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมน้องแอมว่ามันจะมีการเก็บตัวทีมชาติด้วยใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรสักอย่างนะพี่ต้น
เอเชียนเกม
เอเชียนเกมที่จีนนะ
ไปที่ประเทศจีน ครับผมเป็นเอเชียนเกมครั้งที่15
ตรงนั้น ใช่เพราะฉะนั้นแอมก็ต้องเจอนักกีฬาเยอะสิที่นั่น
เจอหลายคนเลยค่ะก็
อ่า
ครับ
พี่นัทพี่ชิม
อืมนัดแปดริ้วใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ่า
แต่ว่าถ้า
พี่แจ็ค
นัดเขาเล่นพู
ใช่ถ้าน้องแอมไปตอนเย็นอาจจะไม่เจอถ้าหลัง10
ครับ
โมงเย็นเขาไม่ได้ซ้อมแล้ว4 5
ใช่
ค่ะ
โมงเย็นใช่ไหมแต่ถ้าไปช่วงเที่ยงเรา
จะเจอครับ
อาจจะเจอใช่เจอใครฮะพี่นัทชิมและใครอีกครับ
อาจารย์ลม
ลมสุรินทร์นะนัด
อาจารย์ลม
อาจารย์วัด
แปดริ้วทีมสิทธิ์ต่ายวัดหาดใหญ่ครับ
อาจารย์วัด อืม
ค่ะพี่แจ็คอะไรเงี้ย
ต้อง แจ็คสระบุรีก็ต้องอยู่ในนั้นเพราะพวกนี้ไปเล่นพูด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
นะฮะ แล้วไปเจอพวกนี้มันทำให้เรารู้สึกโอ้โหไฟในตัวเราเนี่ยกระเพื่อมขึ้นไหมเพราะว่าเราเห็นของจริงแล้วไง
ครั้งแรกที่
เออ
ก็ไม่รู้จักค่ะ
เอา
ไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้จักเขาเลยเหรอ
ไม่รู้จักใครสักคนแต่
เออ แต่ดูเขาแทงอยู่ใช่ไหม
มี อาจารย์ลมเนี่ยที่หนูรู้สึกว่าคุ้นหน้าคนนี้จังอะไร
อืม อ๋อเหรอ
อ่า
อย่างเงี้ยอาจจะเคยเห็นตามหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับแล้วไงต่อหลังจากเข้าไปปุ๊บเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะเริ่มแรกเขาสอนอะไรอาจารย์หลัง
ก็อาหลังสอน หนูเกริ่นงี้ก่อนดีกว่า
อืม
คือ เขาไม่เก็บตังค์หนูนะ
โอ
อืม
อาจารย์หลังเนี่ย
้ครับ
คนใจบุญครับใจบุญ
นะ
ค่ะเพราะว่าหนูไม่มีตังค์ด้วย
อ๋อ
แล้วหนูมีไม่คิวไหมตอนนั้นมีไม่คิวไป
ไม่มีอะไรเลย
ไปแต่ตัวนะ
อ่ะใช่ค่ะ
โอ้โหตัวกับหัวใจ
ใช่ค่ะ
คิวนี่ใช้คิวลาวป่ะตอนนั้น
House Q House Q
House คิวไม่ house คิว
เฮาคิวคิวบ้านๆเลยใช่ไหม
ไม่ก็คิวลาวนั่นแหละ
อยู่ในนั้นแหละเฮาคิวเลยเหรออ๋อคุณเอาเฮาคิวไปส่วนตัวเลยใช่ไหม
คือดึง
ในนั้นเลย
ในนั้นเลยในนั้นเลย
โอ้โหแทงเลยนะ
ค่ะ
เออแล้วไงต่อแล้วเขา ไม่มันมีสองอย่างคือเขาสมเพชกับเขาไม่รู้จะเก็บอะไรมันใช่ไหม
เออหรือเขาถามแล้วไม่มีจะให้
เออไม่รู้จะให้อะไรเออ
ก็คือ ตอนนั้นเนี่ย
ยังไง
ต้องบอกงี้ก่อนคือหนูไม่ใช่เด็กบ้านมีตังค์
ครับ
อ่าครับ
ที่บ้านเนี่ยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงอะ หาเช้ากินค่ำ
อ่าปานกลาง
อืม
ก็คือขายของในตลาดอะไรเงี้ยค่ะ
ปานกลางของเรา อืม
แล้วหนูมาเรียนที่กรุงเทพเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่าย
ครับ
อืมอืม
เขาก็ให้หนูเนี่ยอาทิตย์ละ800
อืม
สมัยนั้นนะสมัยนั้นนะ
อืม ครับ
อยู่ได้อยู่ได้ก็
ก็วันละร้อยอ่ะเฉลี่ยอืม
ใช่ก็นั่งรถเมล์ไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่ะ แล้วก็ไปเรียนกับอาจารย์หลัง
ครับ
เขาก็บอกราคาคอร์สนู่นนี่นั่น
เขาบอกหมดแหละเขาบอกจะเอาแบบ
คือ
full time หรือนั่นก็มีหมดอ่ะมีเป็นแพ็กเกจอ่ะเป็นหมื่นอ่ะ
ใช่ หนูก็
เออเลือกแพ็กเกจไหน
มา เลือกไม่ถูกตอนนั้น มึนอยู่ มึนอยู่เพ
เออกูไม่รู้จะจ่ายอะไร
ราะว่า
เออ
คืออาหลังก็เลย
เออ นะเอาแพ็กเกจนี้ไป
เอาแพ็กเกจฟรีฟรี ฟรีไปวันละ2 ชั่วโมง
เอาคือโอ้โหจัดให้จัดให้
ค่ะจัดให้โอ้โหคือ ดีมากเลยนะคะอ่ะคือ
น้ำตาไหลไหม
ก็
อาจารย์หลังอ่ะไม่ใช่เรานะ น้ำตาไหลไหม
น่าจะไหล
แล้วตอนนั้นถามหน่อยว่าพอจะหลังสอนแล้วเนี่ย
เออ
เราคงไม่ลงรายละเอียดว่าสอนอะไรบ้างนะว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่เป็นความลับ
เราเห็นว่ามันแนวโน้มมันดีขึ้นเนี่ยใช้เวลานานไหม3 อาทิตย์4 อาทิตย์
ช่วง2 อาทิตย์แรกเนี่ยหนูแทงแต่ขาวอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม โอ
คือปรับ basic
้
ครับ
อ่า
ค่ะแล้วก็เริ่มแบบ แทงลูก ตรงๆออก stroke
อ่าลูกเปล่า
ใช่แล้วก็
อืม
ตอนที่ดีขึ้นเนี่ยหนูจำได้ว่าใช้เวลาประมาณ น่าจะ4-5 เดือนนะคะที่แบบเห็นผลเลย
อืม ครับครับ
ที่เห็นผลเลยค่ะ
แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจ่ายตังค์ไปเนี่ยคุณจะเห็นผลไม่เกินประมาณ2 อาทิตย์เข้าใจไหมแต่คุณไม่จ่ายไงคุณจะเห็นผลช้าใช่ไหมอาจารย์
พี่ต้นก็เกินไป
เอาเกินไป
คือจริงๆแล้วเนี่ย
อาทิตย์เดียวก็ได้
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็น
เออ
รูปแบบการสอน
ครับ
เขาก็ต้องถาม
อืม
น้องแอมเนาะอาจารย์หลังถ้าผมเป็นอาจารย์หลังผมจะถามโนจะถามว่าเป้าหมายคือใครคือ
ไหวแค่ไหน อืม
อืม
อะไร
อืม
อืม
คุณมุ่งติดทีมชาติก็คือคุณต้อง
ครับ
คือต้องซ้อมหนัก
ครับ
ต้องซ้อมมากกว่าคนอื่น
อืม
แต่จะเรียนเพื่อดีขึ้นก็คงไม่หนักขนาดนั้น
ถูกต้อง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาคนที่เข้าไปเรียนนะถ้าเป็นโค้ชเนี่ยเขาจะถามว่าเป้าหมายคุณเป็นยังไง
ครับ
โดนเพื่อนกินมาอยากชนะ
อ่า
อืม
เพื่อน
<laughs> อ่า
หรือผมอยากติดทีมชาติเพราะอายุยังน้อยการรูปแบบการสอนก็จะละอย่าง
ใช่ สอนคนละอย่าง แตกต่างกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะเข้มข้นขึ้น
อืม
อืมใช่ใช่
ไม่แปลก4-5 เดือน
ครับ
แล้วไงต่อครับ 4 เดือน
ค่ะ
แล้วไงต่อ
แล้วก็
ก็แต่ช่วงนั้นเนี่ยหนูเนี่ยซ้อมได้แค่วันละ2 ชั่วโมง
อืม
อืม
เพราะด้วยงบ
ครับ
ที่จำกัดนะคะ
ครับ
ใช่เพราะเสียค่าฟงค่าไฟเราจัดการเอง
มันก็ต้องมีค่าไฟ
ใช่ใช่
คือถ้าอาจารย์หลัง
คือ
<laughs> จ่ายค่าไฟเนี่ย
อืม
ก็เราน่าจะโดนไม้คิวอะนะ
ค่ะแต่ไม่นานนะคะที่หนูต้องจ่ายเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าสองหรือ3
อ่า อ่าอ่า
เดือนเนี่ย
อ่าแล้วไงต่อ
เพราะว่าอาหลังเนี่ยก็ ต้องบอกเลยว่าอาหลังเป็นคนดีมากนะคะเขาไปคุยกับพี่ไก่ชุมพร
ครับ อ๋อครับผม
ให้ช่วยค่าไฟหนู
อืมพี่ไก่แว่นไก่ชุมพร
ค่ะใช่ใช่ใช่ก็เขาก็
อืม
ช่วยจ่ายค่าไฟหนูจะซ้อมเท่าไหร่ซ้อมไปเลย
อืม ครับผม
จ่ายค่าไฟให้
อืม
ใช่ค่ะตอน
นะฮะ
คนใจบุญฮะไก่
เด็กๆค่ะ
คนใจบุญนะพี่ไก่
เสียไก่เสียไก่คนใจบุญ
เสียไก่ชุมพร
ค่ะ
แล้วก็คือก็แอมเรียกว่า เขาเรียกว่า เจอผู้อุปถัมภ์หลายหลาย
ใช่ใช่
อืม
คนเนาะอุปถัมภ์คนที่หนึ่งคืออาจารย์หลัง
ใช่
ครับ
ไม่ได้คิดค่าสอน
ใช่ค่ะ ใช่
เพราะบอกตรงว่าอาจารย์หลังเนี่ย เขาก็มีครอบครัว
ใช่
อืม
ถูกต้องแล้วแค่เขามีดีกรีด้วยนะอาจารย์หลังเนี่ยเขาไม่ธรรมดาเขาอยู่ระดับ
<laughs> ลูกเขาต้องกินนม <laughs> ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ ก็
อาชีพด้วย
มาเจอแต่ก็เราก็ไปเห็นว่าของน้องแอมก็น่าเห็นใจ
ครับ
เนาะเพราะว่าอยู่บ้านอยู่นครปฐม
ใช่
มาเรียนกรุงเทพต้องอยู่กับญาติ
ถูก
ใช่
นะฮะแล้วก็ต้องโอ้นั่งรถมา
อืมแล้วมีจำกัดด้วยตังค์อาทิตย์ละ 800 บาท
เรียน ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นฮะก็คือ
ใช่ไหมฮะ อืม
พอถึง4-5 เดือนแล้วตอนนั้น ได้ปะทะกับใครไหมในกรุงเทพมีไหม
มีค่ะก็เป็น
เรียนครูพิเศษกับใครมีไหม
ส่วนใหญ่อะเป็นแบบพี่จอม
อ่
อ๋อ
มาซ้อมด้วย
า จอมาคาซ่า
อ๋ออืม
มาแทงเล่นด้วยครับ
น้าเบี้ยว
เบี้ยวหาดใหญ่
เอา
พวก
ตอนนี้เบี้ยวโพสามต้นแล้ว
เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปถามนิดนึงพอเราดีขึ้นใช่ไหมเรากลับไปแก้แค้นคอนถมไหม
เออ
ก็มี
<laughs> มีไหม
มีไป
เรียบเลยไหมเรียบกินเรียบเลยไหม
ก็ ไม่ถึงกับเรียกค่ะก็มีบ้างก็ไปเก็บสะสมคะแนนค่ะ
อ๋อ
มาหามาไว้ค่าข้าวค่าข้าว
ไปสะสมใหม่ค่าข้าวไว้ค่าข้าวไว้อืม
อ้าวมันเขาเรียกว่ามีของแล้วไงมันก็ต้องไปลองดูดิว่าเออ
ใช่ นิดนึง ว่ามันของมันดีไหม
กระบี่เราเนี่ยรับแล้วมันคมไหม
มันคมหรือเปล่า เออ
<laughs> เนาะอ่ะกลับมาก็มี อาจอมซ้อมด้วยใครอีกครับที่รุ่น
อืม
หลายคนเลยค่ะก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นทีมชาติ
เด็ก
อ่ะแน่นอนแน่นอน
ใช่ ที่เหตุผลก็คือตอนนั้นเนี่ยอาจารย์หลังต้องไปอังกฤษ
ๆอ๋
อ่ะใช่เขาไปเป็นผู้
ไปดูแลนักกีฬา
อ
จัดการดูแลนักกีฬาทั้งจีนทั้งไทย
ใช่ ใช่เขาก็
น้องซ้อมกับจอมแล้วใครอีกครับ
ยุคนั้น
มีนวัด
นวัดใครอีกครับ
อืม
มีโอ้ หนูจำไม่ได้แต่เยอะมาก
เป้า
อาจารย์กุ้มอาจารย์กลุ่ม
อาจารย์เป้าอาจารย์กลุ่มอ่ะ
อ่
อ่
ใช่
ากลุ่ม
อาจารย์กลุ่ม
า
ดาวคะนอง
จะมาสอนหนู
จะสอนเยอะมากอ่า
เยอะนะเยอะ
เออคางขาว
อาจารย์กลุ่มสอนหนูเยอะค่ะก็คือ
ครับ
สอนเป็นเทคนิคไซส์เทคนิคคือหนูเนี่ยเรียนไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ
อ่า ครับ
คนอื่นจะเรียน1 2 3 4ใช่ไหมหนู1
อ่า
2 8 9 3 4คือ
แปด
ท่านผู้ชมครับขออนุญาตนิดนึง
เออ
ทีนี้เห็นเขาลางเองฮะ นะฮะ nickname เขาอะฉายาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับผมจะพูดให้ฟังว่า
นะ
สโมสร TBC นะที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่เก็บตัวทีมชาตินะครับปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่เมื่อก่อนก็เป็นเพราะฉะนั้นนักกีฬาหรือผู้เล่นในบนนั้นนะจะเป็นรุ่นแล้วแต่เรียกว่า พวก
ตักหมอ
เขาเรียกอะไรนะจอม
เสือสิงห์กระทิงแรด
อืม
ยุทธทั้งนั้นนะครับใช่ไหมฮะ
อ่าเหล่าจอมยุทธทั้งหลาย
งั้นแอมเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ย
อืม
อยู่เหล่าจอมยุทธ
ใช่
แต่เพียงว่าจอมยุทธบางท่านก็ไม่ผ่านการ เขาเรียกอะไรอ่ะ
โรยลาตามวัย
ทุกคนโน่ทุกคนหวังดีหมด
อืม
อยากให้แอมดีขึ้นแต่หารู้ไหมว่าแอมมันกำลังคาน
ครับ ครับผม
ไปสอนให้มันวิ่งมันก็หกล้ม
<laughs> ใช่
เข้าใจยัง
อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่หรอกน้องแอมเป็นเด็กที่น่าเอ็นดูด้วยและพูดจาไพเราะกับผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ช่วยนะ
ครับ ครับ ใช่
แหมเจ้าของฉายาแอมร้อยครูเนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริงๆมาเพราะอะไร
ก็ อย่างที่เล่าไปนะคะก็คือ
อ่า
คนเข้ามาสอนเยอะเยอะจริงๆค่ะ
มาจีบไหมมีมาจีบมีแอบมาจีบเพราะตอนนั้นหนูก็ยังไม่ได้เป็นสภาพนี้อ่ะนะ
อย่างว่ามันเด็ก
ไม่มีค่ะไม่มี
ยังเด็กนะเพราะตอนนั้นมันประมาณ17ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่าก็ว่าไว้ผมบ๊อบ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแล้วก็มาแทงทุกวัน
จำได้อยู่อย่าง
อ่า
เขาซุ่มซ่าม
เหรอจริงเหรอฮะ
เขาเรียกกระโดกกระเดก
เออกระโดดกระเดกอ่ะเป็นม้าเป็นม้าอ่ะ
ก็คือ
หลายคนมาสอนร้อยครูได้วิชาเขาเยอะไหมพูดหน่อย
เยอะนะคะก็คือ เป็นเทคนิคที่แบบ เออ หนูเพิ่งมาเล่นได้ไม่นานเนี่ยแต่
แต่เรียนชั้นสูงเลย
มีประโยชน์นะ
เออ
ก็คือมันทำให้หนูได้รู้ไงว่าเอ้ยอ๋อมันไปอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีประโยชน์
อืมขาวเนี่ยปิ๊งปังแล้วใช่ไหมตอนนั้นที่เขาสอนกันอ่ะอืม
ใช่ใช่ ปิงปังแล้วค่ะ
อาจารย์
ก็ตอนนั้นก็ที่บอกว่าผมน่าจะเป็นโค้ชอยู่
ใช่อาจารย์
แล้วช่วงนั้นก็ สมาคมรักผมมากผมต้องวิ่งลอกทำงานมาดูทีมชาติด้วยที่ศูนย์ฝึกด้วย
<laughs> อ่ะถูกต้อง ไปกกทด้วย
ใช่ประมาณ
วิ่งสองรอบ
วิ่งสองรอบ
อืม
ก็ตรงนั้นแต่เงินเดือนเท่าเดิม
อาจารย์ <laughs> บอกใครหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ตอนนี้สบายแล้วอาจารย์
ฮะสบายฮะ
สบายแล้วอ่ะแอมพอไปเจอหลายๆคนเนี่ยวิชาความรู้มันพรั่งพรูออกมาเนี่ยมันทำให้ฝีมือเราดีแบบก้าวกระโดดไหม
ก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
ก็แล้วก็ลงแข่ง
อืม
ดิวิชั่นตอนนั้นมีดิวิชั่นสองก็ลงแข่งดิวิชั่นสองด้วยอะไรด้วย
ใช่ เป็นผู้หญิงยุคแรกๆเลยไหมช่วงนั้นที่ลงแข่งเพราะมันมีน้องสันน้องสันซีนีอีกคนหนึ่งนัทสระบุรี
ใช่ ใช่ใช่
อืม
คุณสันทินีรู้สึกจะหยุดเล่นไปพักหนึ่งตอนแอมเล่น
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเขาไม่ได้เล่นแล้วมั้ง
ไม่เจอพี่นัดแล้ว
อ๋อไม่เจอแล้ว
เขาไม่เล่นแล้วนะเขาไม่ได้เล่นแล้ว
อื ม แสดงว่าเหลือคุณคนเดียวแล้ว
ใช่แล้วสันทินีตอนนั้นน่ะที่เล่นเล่นเล่นเขาเล่นพูล
อ่า ภู ใช่เขาแทงภู
ใช่สนุกเขาไม่ได้เล่นละ
อืมครับ
นะฮะเพราะว่าด้วยว่าอะไรหลายอย่างนะเขาเราก็ล้างไปนาน
อ่าใช่ ครับ
ค่ะ
เนาะแล้วช่วงนั้นถามว่าน้องแอมว่าตอนพอเริ่มแข่งขันตอนนั้นน่ะเรียนกับอาจารย์หลังได้ถึงปียัง
อืม
ประมาณ6 เดือนค่ะหกเดือน
6 เดือน
แล้วอาจารย์หลังต้องไปอังกฤษถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ครับ
ไปดูแลพวกเป็นผู้จัดการดูแลนักกีฬา
แล้วใครสานต่อ
ใช่
อ่า
อืม
อาหลังก็ฝาก
เออ
พวกอาเป้าอาวัด
อาจอม
อาจารย์กลุ่มพี่จอมเนี่ยค่ะ
คือฝากทุกคน
อืม
ฝากก็มีกรรมการ หลายๆคนนะคะที่มาแนะนำหนู
เหรอใครด้วยกรรมการด้วยใคร
<laughs> ผู้ตัดสินนี่ต้องสอนเลย
หลายคนพี่โยงด้วยอะไรด้วย
เอ
โยงโยงมังกรเก้านิ้วครึ่งไอ้นายบอลนะ
อ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
คือเอาอย่าไปอันนี้ไปนะคุณต้นเขาผ่านงานอบรมโค้ชนะครับเขามีของนะเขามี
เออ ใช่ใช่พวกนี้เขาเก่ง ครับ
ค่ะ
ครับ
ความรู้เนาะตรงนั้นนะโหก็
อืม นะ
พอเล่นใช่มีดิวิชั่นสองช่วงนั้นแล้วผลงานเป็นไงครับพอแข่ง
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะก็
อืม
อืม
มีแพ้บ้างชนะบ้างค่ะ
อืม
ครับครับ
ตอนนั้นจากที่น้องแอมเนี่ยจะเล่นแค่โอเคอยากจะแทงสนุกเกอร์เป็นอะไรต่างๆจนทำให้ตัวเองเนี่ยมองไม่ถึงการเฮ้ยอยากติดทีมชาติอยากจะเข้ามามีโอกาสในวงการสนุกเกอร์ประเทศไทย
คือตอนนั้นเนี่ยหนูอะ มีเป้าหมายแล้วว่า
เออ
หนูอยากเป็นนักกีฬาที่หนูมาเรียนเนี่ยหนูบอกเขาว่าหนูอยากมาเรียนสนุกเพราะหนูอยากเป็นนักกีฬา
เออ อืม
คือต้องย้อนไปอย่างนี้ก่อนตอนหนูอายุ13เนี่ยจำได้
ครับ
หนูดูถ่ายทอดสด สนุกเกอร์ระดับโลกนะคะซึ่งหนูไม่เคยรู้เลยว่ามันมีแข่งแบบนี้เป็น
อืม อืม
อืม
ครั้งแรกที่หนูเห็น
ครับ
อืม
แล้วหนูก็อยากเฮ้ยอยากเราอยากใส่เสื้อกั๊ก
อ่
อืม
อยาก
าแต่งตัวให้มันดูดี
ใส่ชุดแบบนี้ไปแข่งอะไรอย่างเงี้
อืม
บ้าง
ยก็คืออยากเป็นนักกีฬา
ครับ
ครับผม
ใช่แล้วก็เป็นเหตุผลที่เรารู้แล้วว่าอ๋อมันมีแข่งเป็นนักกีฬาได้
อืม
ใช่
เลยมุ่งมั่นไปสู่ตรงนั้น
ใช่ใช่
อืม
ผลงานดีสุดตอนเล่นดิวิชั่นสองถึงไหนครับ
หนูจำไม่ได้ว่ารอบ32หรือ64นะคะ
ครับ
เมื่อก่อนยากนะ
ยากยากเพราะตัวเก่งๆเยอะนะ
ต้นยากนะคุณต้น คือต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่าดิวิชั่นสองเนี่ยเขาจะเอาอันดับเท่าไหร่นะผมจำไม่ถูกอันดับ1 ถึง 8
ครับขึ้น
ขึ้นไปแทน
ไอ้ที่มันตกลงมาใช่ใช่ใช่
อันดับท้ายของดิวิชั่นหนึ่งไปเสียบแทน
ครับ
ก็พูดง่ายว่าเราก๊อปปี้จาก World Snooker นั่นแหล
อืม
ครับ
ะเมื่อก่อนเขาเรียกว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะตอนพี่ต๋องเล่นนะฮะเขาเรียกอะไรนะ
Pro Challenge
Pro Challenge
แล้วก็เป็น
Pro Ticket
Pro Ticket ใช่
มันมีหลายๆอย่าง
เป็น amateur และอะไรที่เขาเคยแข่งกัน
ก็ ใช่ใช่ตอนพี่ต๋องเล่นมันจะมีเอา8อันดับของ top
ครับ Pro-Am
อ่าเข้าไปแทน
ด้วย ครับ
นะครับตอนนั้นไม่ได้แทนเนี่ยไปประกบเล่นก่อน
ครับ
ถ้าชนะแล้วค่อยเสียบแทน
ครับ
ถ้าแพ้ก็ต้องกลับมาเล่นเป็น Pro-Am
ใช่
อะไรประมาณนั้น
อืม
ของไทยก็เหมือนกันน่าจะเป็น8อันดับใช่ไหม
ครับ อืมอืม
ตอนนั้นสูงสุดก็ top 32มั้งดิวิชั่น2
ถึงไหม
ไม่ถึงค่ะเพราะว่า
ไม่ถึงประมาณ 64
หนูต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนหนูว่าเล่นเล่นสนุกได้ประมาณครึ่งปี
อืม
อืม
แล้วก็ลงแข่งใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ย มันมีเก็บตัว
อืม
ซีเกมที่อินโดนีเซีย
อืม อ่า
อืม
คือก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะคะที่ให้โอกาสหนูลองมาเล่นพูล
อ่าฮะ
อืม
ที่อินโดนีเซียหนูก็ไปเล่นพูลค่ะช่วงนั้นก็ไปซ้อมพูลด้วย
เราเล่นมาถึงปีถ้าเราเล่นพูล
ใช่
อืม
อ่าท่านผู้ชมงงไหมครับงงไหมเพราะว่าต้องเข้าใจว่า สมัยก่อนย้อนไปรุ่นน้องแอมนะฮะ
ครับ
เราขาดแคลนนักกีฬาพูลมากโดยเฉพาะพูลหญิงนะครับ
ไม่มีเลย
พูลชายก็ขาดแคลนครับ
อืม
เพราะบ้านเราเป็นเมืองสนุกเกอร์
อืม
ครับ
เนาะบางครั้งเราต้องไปหานักกีฬาพูลเนี่ยแถวแถวสุขุมวิทด้วยซ้ำ
เป็นพวกน้องๆที่ทำงานอยู่ด้วยครับ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันหายาก
อืม
ทีนี้ถ้าผมเดาไม่ผิดว่าน่าจะเป็นนโยบายของสมาคมว่าอยากกันนั้นเลยก็เด็กเห็นเห็นกันอยู่นี่
อืม
อ่า
อย่างน้อยคนเล่นสนุกมันมีคุณสมบัติคือทักษะความแม่นยำอยู่แล้ว
ทักษะอยู่แล้ว อืม
แล้วพูหลุมมันใหญ่โต๊ะเล็ก
ครับ
ก็ไม่น่าจะสานต่อยากนัก
ครับ
อืม
ก็เลยจับพลัดจับผลูเนาะแอมแล้วตอนนั้นรุ่นแอมมีใครอีกครับเล่นพู
มีพี่ไอซ์
อืม
อ่า
มีน้องจูน
ครับ
แล้วก็มีพี่จิ๊บดุสิตาด้วย
เห็นไหมฮะ
อืมเนี่ยมีดารา
สี่คนที่เล่นเนี่ยนะฮะนักกีฬาสนุกทั้งนั้น
อืม
นะครับนะฮะน้องจิ๊บก็เป็นนางแบบด้วยเนาะดารา
ดาราใช่
ดาราใช่
ดารานะน้องจิ๊บ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ผมจำ
แสดงว่านั่นเป็นการติดทีมชาติครั้งแรกเลยดิ
ครั้งแรก
โอ้โหไปซีเกมที่อินโดนีเซีย
ค่ะ
แล้วเป็นไงตอนนั้นไปซีเกมผลงานเป็นไง
แพ้ค่ะ
แพ้สบายไหมหรือแพ้เหนื่อย
สบายเลยนั่งดูเขาแทงสบายเลย
เหรอฮะโอ
คือ้ต้องยอมรับว่าภูของเราภูหญิงเนาะ
ครับ
อย่าว่าแต่ภูหญิงเลยภูชายก็สู้ไม่ได้
อืม
เนาะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยมันต้องพูดถึงนะเราไม่ติดฝุ่น
นะ
เนาะเราเป็น weight เดียวกับพวกสิงคโปร์ฮ่องกงอ่ะขออภัยสิงคโปร์กับมาเลเซียตอนนั้น
มาเลเซียแม่เรื่องราวความเข้มข้นของสาวหล่อคนนี้ครับ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าเวลาเราแม่มีจำกัดจริงๆเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP ครั้งต่อไปมาดูความสนุกของชีวิตแอมนครปฐมกัน ช่วงนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่สวัสดีครับ